ทุกคนเคยไหมที่รู้สึกว่าโลกสัตว์ป่านี่มันช่างสวยงามน่ารัก แต่บอกเลยว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้ภาพความน่ารักนั้นหายไปหมดเลย เรื่องที่จะเล่านี้มันโหดร้ายจนนักวิจัยระดับโลกอย่างเจนกูดดอลที่คลุกคลีกับลิงมาทั้งชีวิตยังต้องช็อก นี่คือสงครามชิมแปนซีแห่งกอมเบ สงครามที่ใช้เวลาสู้กันถึง 4 ปี ย้อนกลับไปช่วงปี 1970 ที่อุทยานแห่งชาติกอมเบ ประเทศแทนซาเนีย เดิมทีลิงชิมแปนซีที่นี่อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเดียว ชื่อว่าคาซาเคล่า แต่พอปี 1971 ถึง 1974 จู่ๆพวกเขาก็แตกคอกัน ลิงกลุ่มเล็กประมาณหนึ่งแยกตัวไปอยู่ทางใต้ แล้วตั้งกลุ่มใหม่ชื่อว่าคาฮามา โดยมีตัวผู้หลักๆ แค่ 6 ตัว ส่วนกลุ่มคาซาเคล่าที่อยู่ทางเหนือก็ยังคงใหญ่กว่ามาก แรก ๆ ก็แค่มีการส่งเสียงตะโกนขู่กันที่ชายแดน ใครบุกรุกเข้ามาก็จะโดนไล่ตะเพิด แต่ความบาดหมางมันสะสมจนเกินจะทน และทุกคนก็รู้ว่าการแบ่งแยกครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆ และแล้ววันนองเลือดก็มาถึง 7 มกราคม 1974 เป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกการฆ่ากันอย่างเลือดเย็น เมื่อชิมแปนซีตัวผู้จากกลุ่มคาซาคิล่า 6 ตัว จัดทีมปฏิบัติการลับ แอบย่องเข้าไปซุ่มโจมตี โกดี ตัวผู้จากคาฮามาที่กำลังกินผลไม้อยู่คนเดียว พวกมันรุมกระทืบ กัด และทุบตีโกดีอย่างเป็นระบบ จนเสียชีวิต หลังจากนั้น 4 ปีต่อมา กลุ่มคาซาเคล่าก็ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขามีการตระเวนชายแดนเป็นกลุ่ม ไล่เก็บตัวผู้ของคาฮามาทีละตัว ทั้งฮิวจ์ชาลี และสนิฟตัวสุดท้าย พวกมันไม่ได้สู้แบบทะเลาะวิวาทนะ แต่เป็นสงครามที่วางแผนมาอย่างดีเพื่อยึดครองอาณาเขต สงครามจบลงในปี 1978 เมื่อตัวผู้ของคาฮามาถูกฆ่าจนหมดสิ้น กลุ่มคาซาเคล่าจึงคว้าชัยชนะ และได้ดินแดนทั้งหมดมา แต่เรื่องตลกร้ายก็คือ พอได้ดินแดนมาปุ๊บ พวกเขาก็ต้องไปเจอกับเพื่อนบ้านกลุ่มใหม่อย่างกลุ่มคาลันเดที่อยู่ติดกันต้องสู้กันต่ออีก นี่คือเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นว่า ความโหดร้ายและสงครามนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของมนุษย์เท่านั้นจริง ๆ ใครสนใจลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะ โหดจริง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย